7คนแรก3คนแรกก็น่าจะเป็นคนขับแท็กซี่และพี่ประชาชนที่เขาเรียกแท็กซี่มาจอดจุดแรกครับต้องโยนระเบิดใส่แท็กซี่น่าจะเป็นจุดนั้นมากกว่า
ครับ อ๋อ
แสดงว่า
แต่ส่วนคนเจ็บยังตรวจสอบอยู่
ค่ะแสดงว่าคนที่เสียชีวิตน่าจะเป็นแขกขาวที่ว่าใช่ไหมคะว่าเป็นคนถือระเบิด
ครับ ครับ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 
อ๋อแล้วตอนนี้ตายแล้ว
ยังไม่ทราบครับกำลังได้บางคนบอกตายบางคนยังไม่ตายกำลังไปโรงพยาบาล
นี่ไง
อ๋อโอเค
มันหมดสติครับหมดสติเดี๋ยวว่าอีกทีครับ
ได้ค่ะ
ครับครับครับ
แล้วตอนนี้เรื่องความปลอดภัยนี่เราใช้กำลังสรรพกำลังกันกี่นายยังไงคะบริเวณกว้างแค่ไหน
ไม่มีไม่ก็เรียบร้อยครับไม่มีอะไรครับตอนนี้ดูตรวจที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดเหตุอยู่ครับ
ครับท่านรองครับตามข่าวนี้บอกมีกระเป๋าใบหนึ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุตอนนี้กระเป๋าใบดังกล่าวนี้
ครับครับก็ เป้ของเขาอ่ะเป้ของคนเจ็บครับ
ค่ะ
อ๋อเป็นเป้ของคนเจ็บใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลองตรวจสอบครับครับครับ
ตรวจสอบหรือยังคะว่าเป๊ะ
แค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะกำลังตรวจสอบอยู่ครับโทษครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านรองคะ
ได้ครับท่านรองครับขอบพระคุณครับ
ยังไม่ชัดเจนนะ
ก็ยังตอนนี้ยังแน่นอนเนี่ยมีเจ็บ3แล้วแหละ
ใช่
จะตายจะสาหัสอะไรเยอะอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
ก็ตายคือไม่แน่ใจว่าจะใช่แขกขาวคนนั้นหรือเปล่าเพราะขนาดท่านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุก็ยังไม่ชัดเจนท่านก็ยังตอบไม่ได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ดังนั้นในฐานะสื่อยังไม่ขอรายงานแล้วกัน
ครับ
นะคะว่ามีคนเจ็บเท่าไหร่คือยังรายงานได้คนเจ็บ3คนแน่ๆแต่คนเสียชีวิตเนี่ย
แน่ๆแล้วคนเจ็บแล้วแหละ
ยังไม่แน่ชัดค่ะ
ครับ
นะต้องรายงานอีกทีแล้วกันนะคะ
ก็รายงานต่อเนื่องแล้วกันนะ
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ครับ
โอ้
โอ้ เหนื่อยเลย
ค่ะ
เหนื่อยเลย
ก็เดี๋ยวเราจะพยายาม
เกาะติดสถานการณ์เนาะ
นำข้อมูลใช่เกาะติดสถานการณ์มาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะในช่วงข่าวต้นชั่วโมงที่จะเกิดขึ้นนี้ด้วยนะคะ
ได้ครับ
แล้วถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรในรายการของเราก็อาจจะมีฟรีกนิวเข้ามาใช่ค่ะตอนนี้ติดตามข่าวต้นชั่วโมงกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาสปริงคลายทุกข์กันค่ะ
เอาเป็นระยะระยะ
ไม่ให้รถข้ามไม่ให้รถไป